สร้างให้เกิดกับชีวิต ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก จนเป็นไปไม่ได้ พบกับ ขอบอกไว้ ดูแลชีวิต ขอบอกไว้ดูแลชีวิต โปรดดูแลชีวิต เพื่อให้ชีวิตได้พบกับความสุขแท้ ดูแลจิตใจตัวเองให้ดี คือ รักษาใจให้อยู่ในความเบิกบาน ลดความโลภ ลดความโกรธ ลดความหลง อย่าโกรธง่าย อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าให้ตนเองกลายเป็นคนคิดมาก วิตกกังวลง่าย ไม่หลงสมมุติ ให้เรามีสติปัญญามองเห็นว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราว ควรมีการอบรมจิตใจอย่างเป็นรูปธรรม เช่น ฝึกสมาธิ ฝึกเจริญสติ ฝึกเจริญเมตตา ดูแลความสามารถของตนให้ดี คืออ่านหนังสือ หาความรู้ให้เป็นนิสัย เพราะเมื่อมีความรู้กว้างขวาง ชีวิตก็จะมีทางเลือกมากตามไปด้วย ความรู้รอบด้านได้แก่ ความรู้เรื่องด้านการบริหารจัดการเงิน ความรู้เกี่ยวกับความเป็นไปของโลก ความรู้ในเรื่องราวรอบตัวเป็นต้น ดูแลการงานให้ดี คือทำงานอย่างเต็มกำลัง ทำด้วยความรัก มีความภูมิใจ ให้เวลาเต็มที่กับงาน ทำงานด้วยความสุข ทำงานด้วยความไม่เครียด มองปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของงาน หมั่นหาความรู้ปรับปรุง ประเมินผลงานของตนอยู่เสมอ ดูแลครอบครัว คนใกล้ชิดให้ดี คือทำให้เขามีความสุข เบียดเบียนกันให้น้อยลง มองกันในแง่มุมที่ดี มีเวลาให้กัน พูดกัน คุยกันด้วยดีๆ ด้วยเหตุผล ด้วยความรัก และคิดถึงใจเขาใจเรา ดูแลสุขภาพร่างกาย คือ กิน อยู่ หลับ นอน ออกกำลังกายให้เหมาะสม สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้เกิดกับตน ในต้นทุน ที่เป็นไปได้กับตัวเราเอง ดูแลวิถีชีวิต มิให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น คือให้เราเฝ้าสำรวม กาย วาจา ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่น แบ่งปัน ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ตามเหตุปัจจัยที่เราจะสามารถทำได้ และดูแลให้ตนเองได้ทำสิ่งที่ผ่อนคลาย นั่นคือให้เราหาเวลาทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ชอบ โดยเอาความสุขของเราเป็นตัวตั้ง แต่ไม่ให้ไปเบียดเบียนหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ขอบอกไว้ดูแลชีวิตโดย ดูแลจิตใจตัวเองให้ดี ดูแลความสามารถของตนให้ดี ดูแลการงานให้ดี ดูแลครอบครัว คนใกล้ชิดให้ดี ดูแลสุขภาพร่างกาย ดูแลวิถีชีวิต มิให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น และดูแลตนเองให้ทำในสิ่งที่ผ่อนคลาย หากใครสามารถทำได้ ก็ถือว่าชีวิตของบุคคลผู้นั้นเป็นชีวิตที่มีสมดุล การที่คนคนหนึ่งจะสร้างให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับชีวิตได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเป็นไปไม่ได้ ข้อไหนทำได้ทำเลย ก็ขอให้ทำ ข้อไหนที่ยังทำไม่ได้ ละเลยมานาน ก็ค่อยๆปรับปรุงพัฒนา ไม่ว่าวันนี้ชีวิตของเราเป็นอย่างไร จงน้อมรับ อย่าได้โทษ ฟ้าดิน หรือใครๆ เพราะชีวิตในภาพรวมเกิดจากผลแห่งการกระทำของเราตลอดกาลยาวนาน อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเรา ย่อมมีเราเป็นผู้ก่อ ย่อมมีเราเป็นผู้สร้าง ย่อมมีเราเป็นผู้รับผล ดังนั้นทั้งหมดนี้ขอให้ทุกท่านลองพิจารณา แล้วเร่งเพียรสร้างให้ครบทุกข้อ แล้วชีวิตของท่านจะพบกับความอิ่มเอม จงเชื่อมั่นให้กำลังใจตนเอง อย่าหมดหวังทุกสิ่งเสกสรรได้ ด้วยอำนาจความเพียรแห่งตน สุดท้ายขอย้ำอีกครั้งว่า ให้เราเร่งเพียรสร้างแล้วชีวิตของเราจะพบกับความอิ่มเอมจงเชื่อมั่นให้กำลังใจตนเอง อย่าหมดหวังทุกสิ่งเสกสรรได้ด้วยอำนาจความเพียรแห่งตน ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศินอินทรวงค์ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ได้ติดตามมาโดยตลอด ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ